ขอบคุณครับ
เออผมติ๊กนะครับ
ครับ
ครับผมชื่อจริงชื่อเจษฎาพรผลดีครับ
พี่ชื่ออะไรรู้ไหม
พี่แอนค่ะอื
นี่ไงเห็นไหมไม่ต้องแนะนำเขารู้
ชื่ออาไอนะคะ ตอนนี้อยู่วงโฟอีฟค่ะ
เต๋อนวพลครับ เป็นผู้กำกับนะครับ
ค่ะ
ครับผมติ๊กนวมินทร์ครับ
ครับ
เอ่อทองผสมนวนครนะฮะ
อะไรของเขาเนี่ย
สำหรับผมสิ่งที่ทำให้หัวใจผมยังคลาสสิกอยู่ก็คือการได้ทำหนัง มันเป็นงานที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดอะนอกจากเราจะได้เล่าเรื่องที่เราอยากเล่าทุกกระบวนการการทำหนังมันทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคนอื่นๆ แล้วก็ตัวเอง ทุกครั้งที่ได้ทำมันได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตเยอะขึ้นมากๆครับ
สิ่งที่ทำให้หัวใจของแอนยังดูคลาสสิกอยู่ก็ตรงที่ว่าแอนรู้สึกว่าแอนยังมีพลังงานที่อยากจะทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแอนจะเป็นคนให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเพื่อเป็นการสะสมเชื้อเพลิงให้ตัวเองอะไรเงี้ยออกตอนหกโมงเช้าตื่นตีห้าครึ่งอาบน้ำสิบห้านาทีและอีกสิบห้านาทีเดินทางไปสวน
ออกกำลังกายแล้วกลับมาช่วยในงานยังไงบ้างช่วยไหม
ช่วยตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันพอเรามีความสุขอะพลังงานมันถูกชาร์จอะค่ะเหมือนถ่านเราเต็มพอถ่านเต็มปุ๊บอะมันไปออกทำอะไรก็ได้แล้วเราจะมีความรู้สึกตัวเองอะเด็กลงหา channel นี้ให้เจอแล้วเราจะมีความสุขมากๆ
สิ่งที่ทำให้หัวใจของหนูยังคลาสสิกอยู่หนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นการที่หนูได้ใช้เสียงตัวเองในการร้องเพลง เพราะว่าหนูเป็นคนที่ร้องเพลงมาตั้งแต่เจ็ดขวบพากย์เสียงหรือว่ากับงานละครเวทีก็เคยเล่นเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้หนูยังคลาสสิกอยู่ เพราะว่าหนูก็ยังเอาสิ่งตรงนั้นเมื่อก่อนมาพัฒนาจนถึงตอนนี้ ก็เป็นสิ่งที่หนูชอบค่ะ
อันนี้แหละคือความโชคดีของคนที่หาตัวเองเจอว่าชอบอะไร
ห้า หก เจ็ด แปด วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ยอมแพ้เลย
เออใครไม่เข้าพวกนะ ออกกำลังกายได้แต่จังหวะไม่ได้ สิ่งที่ทำให้หัวใจของผมคลาสสิกของทุกวันนี้เนี่ยครับก็คือในเรื่องของการเข้าหาธรรมชาติมันไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมันเลยทำให้เราได้มองเห็นว่าทางที่เราเดินเนี่ยมันขรุขระแบบไหนต้นไม้ชนิดนี้แตกต่างกับต้นไม้แบบนั้นยังไงแล้วก็สอนให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการที่เราสังเกตเป็นคนช่างสังเกตเพราะว่าพอเราเราเดินไปแล้วเนี่ยทุกอย่างแล้วมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันหมดดังนั้นเราจึงต้องสังเกตว่าเราอยู่ตรงไหนเรามองกลับหลังหันไปเราเจออะไรถ้าเกิดเราเดินย้อนกลับมาเราจะได้มาถูกทางแล้วก็กลับทางเดิมได้
เนี่ยนะเขาพูดเรื่องนี้เขาดูหล่อขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ
ใช่ มีมุมเท่ขึ้นมาทันทีเลย
คือมันเป็นสิ่งที่พี่รู้และพี่พูดได้ไง เสื้อตัวนี้ Fluffy Fleece Jacket นะครับสิ่งที่พิเศษของเขาเนี่ยครับคือเขาทำมาจากโพลีเอสเตอร์ที่รีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอนเต็นท์อยู่บนดอยเจอความหนาวถ้าร่างกายเราอบอุ่นแล้วเนี่ยมันจะทำให้การเดินทางเราดีขึ้นแล้วก็เป็นการรักษาสุขภาพของเราแจ็คเก็ตตัวนี้ทำให้เราอุ่นแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วย Fluffy Fluffy มี
นุ่มๆ
กอดแล้วรู้สึกนุ่มนิ่ม
ลองกอดดูสิคะ
คุ้มไหม
คุ้มไหมคุ้มไหม ถามว่าคุ้มไหมตัวนี้ของแอนคือ Uniqlo Dry Sweat Full Zip Hoodie สามารถ mix and match กับอะไรก็ได้กิจกรรมของแอนคือออกกำลังกายเสร็จอ่ะแอนก็ยังใส่ตัวนี้ไปกินกาแฟต่อได้เพราะมันแห้งเร็ว ใส่ออกกำลังกายแล้วก็สามารถใส่ออกถ่ายละครเป็นผู้จัดได้ ถ้าสายเต้นเขาต้องยกนี้ขึ้นมานิดนึงสายเต้นเฮ้ยชุกชุก
อันอันนี้น้ำท่วม
พี่อ่ะเป็นคนใส่อย่างนี้จริงๆ เพราะวันหนึ่งเราทำหลายอย่างมากว่าชุดนี้ชุดเดียวจบ
สำหรับชุดอาไอในวันนี้นะคะ กระโปรงกางเกงค่ะ คือมองข้างหน้าอาจจะเห็นว่าเป็นกระโปรงใช่ไหมแต่ข้างหลังไปแล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นกางเกง ความคลาสสิกของกระโปรงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลาย window pane ค่ะ คือบอกเลยว่าผ้านุ่มมาก ด้วยดีไซน์มันไม่สมมาตรกันทำให้ดูมีความทันสมัยมากขึ้น และที่สำคัญเป็นกางเกงด้วย มันก็ไม่โป๊ด้วย ก็รู้สึกว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้สามารถใส่ในยุคนี้ได้
พอเราฟังน้องเขาพูดแล้วเพลินนะ
ทาดา
รบกวนพี่ติ๊กฟังผมด้วยนะครับ อย่าฟังแต่อาอายนะครับฟังผมบ้างของผมโดยปกติเนื้องานที่เราทำพวกแบบทำหนังอะไรเงี้ยมันต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์
ลองว่ามาซิ
ผมก็เลยเลือก Uniqlo U Airism Cotton T-shirt เป็นเสื้อที่แบบเนื้อมันสบายมาก Airism เมืองไทยครับอากาศก็ร้อนทั้งปี บางครั้งก็ร้อนเพราะแบบบรรยากาศกอง <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับอากาศอารมณ์เดือดถ่ายไม่ทัน
เออ ใช่
ก็ต้องการเสื้อที่มันสบายก็จะช่วยให้ตัวเราแบบสภาพจิตใจแบบกำกับไปได้จบ มันมีหลายสีก็สามารถเลือกได้ว่าวันนั้นสีมงคลในการออกกอง
คือสีอะไรบ้าง
ต้องสีอะไร เราก็จะมีให้เลือกได้
อืม
ก็จะถือว่าเป็นทีเชิ้ตที่น่าจะเหมาะทุกคน คุณเอาไปทำอะไรก็ได้รู้สึกว่าจริงๆความคลาสสิกมันก็คือความที่มันดีจนอยู่ทนข้ามเวลาอะไรแบบนี้มัน work สำหรับทุกคนมันง่ายเข้าใจง่าย
คือ Uniqlo เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ พัฒนานวัตกรรม
ดีต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
ไร้กาลเวลานะครับ แล้วก็หยิบเมื่อไหร่เนี่ยมันก็สามารถนำมาใส่นำมาใช้ได้เสมอ
ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่อย่างรุ่นหนู รุ่นพี่ๆ เป็นรุ่นพ่อ รุ่นแม่ รุ่นยายใส่ได้หมดเลยค่ะ ความคลาสสิกนี้บอกเลย
ใส่ง่ายไม่ต้องคิดเยอะค่ะ